สวัสดีครับ ผมนุ้จากช่อง HASHIRU ครับ วันนี้นะครับโปรแกรมการฝึกซ้อมกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับก็คือไม่มีครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะเพราะว่าช่วงนี้คือ 1 วันก่อนการแข่งขันเจลีกที่จะกลับมาเริ่มต้นอีกครั้ง ดังนั้นในวันนี้ก็จะเป็นลักษณะออกมายืดเส้นยืดสายเล่นลิงชิงบอลกันสักเล็กน้อยแล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนเพื่อการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ เอาละครับสำหรับแฟนบอลชาวไทยก็คงจะหนีไม่พ้นกับความรู้สึกที่ว่าเรากำลังมาร่วมกันลุ้นนะครับ ว่าใครจะเป็นคนประเดิมสนามเจลีกคนแรกในช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นชาววัดหรือจะเป็นสุภโชค เป็นไปได้เราก็คงจะส่งใจให้ทั้งคู่ได้ลงสนามเนาะ สำหรับในวันนี้นะครับนักเตะกว่าจะลงสนามมาทำการ warm up นะครับยืดเส้นยืดสายเนี่ยก็กินเวลาไปนานพอสมควรเรียกว่าคงจะมีกิจกรรมอะไรอยู่ในคลับเฮาส์นะครับออกมายืดเส้นยืดสายให้แฟนบอลได้เห็นแล้วก็ก่อนจะรับโอวาทจากโค้ชมิชชาแล้วก็จบในวันนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการยืดเส้นยืดสายของเหล่านักเตะกันสักเล็กน้อยซึ่งนำโดยโค้ชโอสกะชุนสเกะนะโค้ช physical คนที่ดูแลเกี่ยวกับร่างกายกายภาพทั้งหลายของนักเตะ ลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนในการยืดเส้นยืดสายของเหล่านักเตะครับ
帰り歩きでいいから。一歩一歩一歩。
高い。おいおいおい。
T さん、黄色外しちゃっていい。
逃げたらダメよ。
หลังจากที่เล่นดึงชิงบอลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยืดเส้นยืดสายกันสักเล็กน้อย ก่อนจะรับฟังพูดคุยประมาณว่ารับโอวาทจากโค้ชมิชาก่อนเกมแข่งขันวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราลากันไปด้วยบทสัมภาษณ์ระหว่างเช็คกับสื่อญี่ปุ่น ยังไงไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้ามีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตไว้ติดตามกันได้ทางช่อง HASHIRU นะครับ สำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตั้งแต่เราเข้าร่วมกับในทีมมาเนี่ยเรารู้สึกมีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษกับคอนซาโดเล่บ้างไหม
หมายถึงว่าวิธีการเล่นอะไรเงี้ย
サッカーのことです。
そうです。
เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล
ก็น่าจะเป็นจังหวะ ที่ เขาเรียกว่าอะไร จังหวะเล่นที่มันเร็วเร็วเน้น combination
まあやっぱりコンビネーションプレーが多いですよね。
そのあたりに関しては、練習を重ねて手応えいかがですか？
เรารู้สึกว่าตอนนี้เราเริ่มปรับและเริ่มชินกับการในจุดนั้น
ก็คิดว่าก็เริ่มเข้าใจขึ้นทุกๆวันนะครับก็เรียนรู้ไปทุกๆวันที่มีโอกาสซ้อมกับทีม
สุภโชค選手は何歳からどうしてサッカーを始めたんですか？
เราเล่นบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณ8-9
จะ
なぜですか？
ทำไมถึงเล่นบอล
ก็เพราะว่าผู้ชายในบ้านน้าพ่ออะไรเงี้ยก็ เล่นกีฬาอยู่แล้วแล้วหน้าบ้านเป็นโรงเรียน ก็มีโอกาสได้เห็นคนอื่นมาเล่น ประจำอะไรเงี้ยก็ซึมซับไปก็เล่นกับเขาด้วย
じゃあ小さい頃はお父さんですとか、おじさんと一緒にサッカーやってたんですか？
ก็คือตอนเด็กๆก็เล่นบอลกับปู่ว่าปู่อะไรนะพี่น้องอาหน้าสนามเลยใช่ไหม
ก็เล่นกับใช่ครับแล้วก็วัยรุ่นในหมู่บ้านอะไร
じゃああとまあ
หน้าโรงเรียน
お父さんとかおじさんはプロではないです。
แต่พ่อเราไม่ได้เป็นอาชีพใช่ไหม
ไม่
あプロではない
แค่ชอบ
グラウンドは土のグラウンドですか？
แล้วสนามนี่สนามดินไหมหรือสนามหญ้า
ก็เป็นหญ้าด้วยแล้วก็เหมือน เหมือนเล่นเป็นฟุตซอล
อืม
เหมือนสนามฟุตซอล
楽しかった記憶が多いです。
แล้วรู้สึกสนุกไหมตอนนั้นที่เล่นฟุตบอล
ก็สนุกนะครับก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีอะไรทำด้วยแถวนั้นก็ ตกเย็นมาก็เล่นบอลอย่างเดียว
日本に来て食べた食べ物の中で、これは美味しいと思ったこと何ですか？
เราตั้งแต่มากินอาหารญี่ปุ่นนี่ชอบอาหารไหนสุด
จริงๆก็มี ราเมงกับซูชิแหละที่รู้สึกว่า อร่อย
やっぱり口に合う
กินประจำ
ラーメンは何ラーメンですか？
แต่เราชอบสไตล์ไหนราเมงอ่ะ
จริงนะ
อิจิรังราเมง
豚骨。
ทงคตสึ
เผ็ดๆหน่อย
寿司は何食べるんですか？
แล้วซูชิชอบกินอะไร
ก็แซลมอนหน้าแซลมอนอะไรอย่างนี้
じゃあネタがサーモンが名物だね。
サーモン。
うん。
タイでも食べてました。
ที่ไทยก็กินใช่ไหม
ที่ไทยก็กินนะกินประจำ
まあタイでもまあよく食べました。
あ、そうですか。
ต้นตำรับอยู่แล้ว
まあ日本のサーモンの方が美味しい。
แต่ไทยก็ไม่ได้แย่ก็กินได้ก็กินได้ แต่ไทยก็กินได้
なるほど。先ほど趣味はあまりなかったっておっしゃってましたけど、サッカーを除いて今、例えば趣味であったりとか、めちゃくちゃ好きなものとか、休日こういうのをよくやってるとか、自分一人の時間こういうことをよくやってるとか、なんかあります？
เขาบอกถ้าเราอยู่คนเดียวนะจากตอนนี้เราเป็นนักฟุตบอลแล้วเนี่ยเรามักจะมีกิจกรรมยามว่างทำอะไร
ผมอะ ไม่เล่นเกมก็ทำอาหาร เพราะว่าตอนเย็นก็ซื้ออาหารมาทำกิน
日本のサッカーファンには今後どんなプレーを見せたいですか？
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปตั้งใจจะโชว์ให้แฟนๆได้เห็นอะไรในตัวเราบ้าง
ตอนนี้คิดว่าก็ขอให้โอกาสก่อนแล้วก็ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมคิดว่ามันก็คงแบบตามมาเรื่อยๆอะไร
Thank you very much. 最後に、